นะครับ อย่างนี้กินอย่างนี้เขาเรียกว่าปลานะครับ อันนี้แหละครับ เอา วัดสิครับรออะไร
เอาละครับ
เพิ่งหย่อนไปเมื่อกี้เองนะครับ
เตยหน้าหนังลงคันที่สี่เมื่อสักแป๊บนี้
โอ้โห มีใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาตกปลาที่สะพานริมน้ำพระราม5นะครับ ก็ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เป็นหมายนะครับ ที่ผมมาตกกันประจำนะฮะก็จะมา ดูว่าวันนี้เรามาตกปลากันเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ ก็นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับแล้วดูนี่คือสะพานพระราม5ใครบอกว่าหมายนี้ไม่มีปลานะครับ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะ ดูในคลิปแล้วกันนะครับ ว่า จะได้ปลาเยอะขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็ฟ้ามันปิดนะครับ ก็ดีนะแดดไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ปลายังไงเดี๋ยวในคลิปนะฮะเราจะบอกวิธีการตกปลาแม่น้ำยังไงให้ได้ตัวนะครับ ไม่วิธีการปั้นเหยื่อนะครับ แล้วก็วิธีการ ร้อยเหยื่อต่างๆนะให้ได้ปลานะครับ ที่นี่แหละครับใครบอกไม่ได้ปลาเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้ปลาเยอะขนาดไหนโอเคครับ
We are angler ธรรมชาติจริงๆจริงๆเลย ตรงด้านหน้าน่ะ หอนาฬิกาท่าน้ำนนท์ ดูหอนาฬิกานะอย่าไปดูเมฆฝน ถัดไปก็จะเป็นสะพานเจดนะ ก็ไม่มีอะไรมากฝั่งนี้ก็เป็น สะพานพระรามห้าพระรามห้าเลยสะพานเลย สมาชิกก็เดินเท้านะครับเดินเท้าต้องมีความมุ่งมั่นนะเพราะว่าเหมือนกับเรา แบบเป็นพระที่จะธุดงค์อะไรเงี้ย ก็อารมณ์เดียวกัน อันนี้พี่ศักดิ์ก็กินเหยื่อไปแล้วชิมเหยื่อไปแล้วนะครับว่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
<laughs> ทำเองชิมเองครับ
ครับก็ตอนนี้ดูแววแล้วเราจะมาเปลี่ยนเป็นขนมปังร้อยมาลัยสัก3ชุดนะครับ เพราะว่าปลาเก็ตเริ่มจะหงอย เพราะคาดว่าน้ำมันมันทำเหตุแล้ว
โดน
ปลาเก็ตหาย
อ๋อ
เราจะเปลี่ยนมาเล่นปลาหนังกันแล้วครับ
น้ำมันผุดจากใต้แม่น้ำขึ้นมา อีกไหนปตท.ก็จะมาซื้อที่ตรงนี้
ขุด มาขุดเอาน้ำมันไป
ทุย NGV ก็ไปส่งปั๊มเขาบางปั๊มอุ้ย แล้วไปให้เขาติดก็แพงแพง
นั่นนะครับ
นะหลอกไว้ตอน5 บาทตอนนี้มัน10 บาทแล้วอยู่ๆก็ไม่มีไปจ่ายปั๊มเขานะโอ้ทุย
เรียบร้อยครับคลิปนี้
โอ้ช่างแม่งเถอะ ตัดขนมปังดีกว่า
นะครับ
นี่วิธีการตัด
อันนี้ร้อยขนมปังนะครับ วิธีการร้อยขนมปังนะครับสำหรับตกปลาแม่น้ำ
เฟ
พวกนี้นะปลาที่ได้ก็จะเป็นตะโกกเป็นสวายนะครับ เทคนิคแต่ละคนร้อยมาลัยเนี่ยมันมีหลายแบบแต่แบบเนี้ยปลาเข้าดีสุดการันตีครับเดี๋ยวมีภาพประกอบอยู่ใน
อ่า
นี้เดี๋ยวผมตัดใส่ให้
นี
นะครับ
่
ร้อยแล้วก็เอาเข็มร้อยมาลัยมานะครับ ก็ตัดขนมปังเป็นชิ้นขนาด2เซนนะครับคูณ2เซนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไป บีบนิดนึงนะต้องบีบตรงกลางด้วยนะครับ บีบแบบนี้
เพื่อความแน่น
เพื่อให้แน่นนะครับเพราะน้ำมันไหลแรงนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นมันจะหลุดนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าพระยานี้เหมือนประมาณว่าลำธารเลยนะไหล
ไหล
ลงอย่างเดียวเลย
นี่นะครับ สายชิ่งนะครับ สายหน้านะเรียกสายหน้าสายหน้าตัวนี้นะครับ ก็ยาว70เซนนะครับ นี่คือมาตรฐาน ถ้าเกิดเกิน สั้นกว่านี้ปลาไม่ค่อยเข้านะผมลองหมดแล้วที่นี่ นะครับ ก็ร้อยมันเข้าไป นะครับ มันได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็บีบตูดมันนิดนึง
อ่า เพื่อ
เพื่อให้มันไม่หลุดนะเวลาตีออกไป
อื
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่น้ำไหลไม่แรงเราไม่ต้องบีบ
ม
อันนี้น้ำไหลแรงเราก็ต้องบีบด้วย
อ่า
บีบแบบนี้กำทีนึงปล่อยนะครับ มันจะได้ทรงนี้
อ๋อ
นี่คือเทคนิคนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ยกล่องนี้อะไร
อันนี้สำคัญสุดนะฮะอันนี้หัวเชื้อนะครับ
กล่องนี้
เป็นหัวเชื้อที่มิกเองนะครับ
ของพี่ศักดิ์เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับสักโพเพ
ศักดิ์ตัวโพเพใช่ไหม
สักโพเพฮะจะได้เฉพาะช่วงเย็นนะครับ
สี่
<laughs> กลางวันไม่ได้แดกปลาเลย ผมไม่สุภาพนะครับ
อ๋อ
ติดติด ฉีด
ไม่อั้นเลยฉีดไม่อั้นเลยนะฉ่ำเลยไหม
ไม่อันไม่อัน นะครับนี่ฮะ
อ๋อเหมือน
หอมชุ่มๆ
โอ้นี่ถ้าท่านผู้ชมมี5มิติก็คือจะมีกลิ่นด้วย
มีกลิ่นด้วยนะครับ
ก็จะกลิ่นให้เข้าไปที่ท่านนะ
คอยดูนะว่าชุดไหนจะเข้าก่อนหรือจะแห้วก็ไม่รู้
เอาละอันนี้ เตยล่าหนัง
ล่าหนังนะครับเตยล่าหนัง
เตยล่าหนังเนี่ยสองอันนี้ก็ขายได้จดมหาชนแล้วนี่
จดมหาชนแล้วครับ
<laughs> ยังไงนี่
ยังหาขวดไม่ได้เลยครับตอนนี้
<laughs> แต่ว่าสองอย่างนี้ก็จดมหาชนก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วนะประมาณทุนจดเนี่ยประมาณ 1,800 ล้านนะ
1,800 ล้านนะแต่ว่าค่าขวด
ก็น้องๆทักษิณแล้วนะอีกหน่อย
4 บาทยังไม่ได้จ่ายเขาเลยนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวก็ไปอยู่ดูไบแล้วเพราะว่ารวย
<laughs> ไปคิด รวย
แล้วก็ลงการเมือง
ลงกัน
ไปกินเสือดำด้วย
หนักใหญ่เรียบร้อย
<laughs> ในการใครครับในการใครครับ
อ๋อในการยืมเข้ามา <laughs> เบรกการเล่น คนเราเลย
เอา อันนี้เอาหามันเครียดมากเลยเราจะได้ไม่เครียดเพราะว่าปลาเข้าไม่เข้าเราก็หาไว้ก่อนเอาเตรียมตัวนะครับปอมที่4ครับ
อันนี้ครับ
นี่ครับ
เตยล่าหนังนะครับเตยล่าหนัง
เตยล่าหนังสุวิศักดิ์โพเพนะครับโพเพอย่างเดียวเลยนะครับ
โอเคครับไม่โอ้ปลาไม่กินครับ
บอมครับ3 4 5บอม ไปแล้วครับ กระจายครับ หมายถึงน้ำนะ
จะได้วัดไหมเงียบกริบเลย
ปล่อย ปล่อยสปูลตามน้ำไปก่อนนะครับปล่อย
ใช่ครับเราอย่ารีบนะครับปล่อยมันไหลไป
ตึงนิดนึงวาง
ตึงมือพอนะครับ
นะครับพระราม5ดีอย่างนึงครับมันมีที่เขาทำไว้วางเบ็ดนะ53 ล้านครับผมสั่งเองอันนี้ผมสั่งทำเลยนะ
สั่งทำ
ผมจ่ายภาษีไปประมาณ20 ปีแล้วก็เลยมาทำให้ผม
20 ปี กว่าจะได้มา
ใช่ถนนด้วยหลังบ้าน
อ๋อถนนด้วยโอเค
ผมจ่ายตังค์ผมไม่มีของฟรีในชีวิตผมเพราะว่าผมจ่ายภาษี
ลงทุนนะครับผมลงทุน ผมว่าคลิปนี้ถ้าเกิดหลุดออก YouTube คงติดคุกกันนะ
มันก็แหม ไม่เป็นไรผมนี่แล้วดูไบว่างเราไปได้
โอเคดู
เป็นตกที่ดูไบได้
ส่งไปอยู่ดูไบ เดี๋ยวต้องนั่งตัดกับพูดกันอีกใช่ไหมเนี่ยโอเคนะครับนี่ คือเทคนิคเลยนะครับโอเคเห็นไหม
หลักๆเลยนะ
ต่ำอีกนิดนึงไม่เห็นแล้วเนี่ยโอ้ โอเค นี่นะครับตัดกันอย่างนี้เลยนี่คือสวายแม่น้ำเลยนะสูตรตกปลาหนังนะครับ มีตัวเป็นโดนครับขอให้มีตัว ได้มาหมดแล้วนะครับมีทั้ง ดุก2 โลสวาย10 กว่าตัวมั้งที่นี่ สวาย6 โลขึ้นกี่ตัวแล้วไม่รู้2 ตัวที่เหลือ3 โลอย่างเดียวเลย นะครับเหมือนเดิมครับเมื่อกี้บอกไปแล้วต้นคลิปนะครับก็
ผมเจอแต่ดุก4 กรัมอ่ะ
<laughs> 4 กำมือ ดุกอะไรดุก4 กรัม
ดุก4 กรัมอ่ะก็10 กรัมขีดอ่ะ
อ๋อ10 กรัมขีดอ๋อโอเคโอเค10
ไอ้ขีด 10
กรัมโลโอ้ไม่ใช่ละ
สูตรเดิมนะครับนี่อันนี้เลย
นะเราพิชิตมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับเดี๋ยวดูว่าจะหมานไหม
มีคลื่นด้วยพระราม5ตอนนี้
ยังกับทะเล
เหมือนทะเล
ตัวนี้ลอกคันสกอลอกสกอร์เปียนนะครับคันลายวันเดอร์หมาป่านะครับ ชุดนี้อัดมาแล้ว6 โลสบายๆเนาะ เฮ้ย กิ้งอันไหนกิ้งครับ
กิ่งน้ำแรงอันนี้ นี่กิ่งน้ำแรง อันเนี้ยเตยล่าหนังนะ
เตยล่าหนังนะครับ
กิ่งดูน้ำแรงมากคันนี้
กิ้งแล้ว นั่นนะอันนี้แหละครับเอา วัดสิครับรออะไร
เอาละครับ
เพิ่งหย่อนไปเมื่อกี้เองนะครับ
เตยล่าหนังลงคันที่สี่เมื่อสักแป๊บนี้
โอ้โหมีใหญ่ด้วยครับ
เอาละครับงานนี้ สมศักดิ์โพเพครับโอ้ทันตาเห็นเลยนะครับสูตรนี้นี่ยังไงเนี่ย
นี่มีน้ำหนักด้วยนะครับเนี่ยไม่ได้เล่นนะครับเนี่ยโอ้โห
เมื่อกี้ผมเห็นเด็กเขาเดินมาเด็กเขาเอาปลาไปเกี่ยวที่เบ็ดหรือเปล่า
โอ้โหตัวใหญ่ครับพี่ครับแล้วสวิงไปอยู่ไหนแล้วครับ
เดี๋ยวครับสักครู่เลยครับ
โอ้โหนี่ครับเตยล่าหนังสวายนะครับมาแล้วครับตัวแรกครับ
หัวมา อันนี้
สวายหรือเทโพสวายนะครับนี่เลยเพิ่งลงเมื่อกี้เอง
แวบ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 
สดๆครับ อุ้ย
มาแล้วครับ
นี่ครับเตยล่าหนังมาแล้วครับ
เตยล่าหนังครับสู ตรพี่ศักดิ์โพเพได้เวลาของเขาแล้ว
ลงปุ๊บก็เอาเลยนะ
แหม
แน่นอนครับเหยื่อแน่นอนจริงๆ
ผมว่าตัวนี้ให้มันไปบอกเพื่อนว่าตรงนี้อร่อยดีไหม
ใช่เดี๋ยว
ตรงนี้มีของอร่อยกว่าเพื่อนเฮ้ยใหญ่ๆมาหน่อยดิ
ใหญ่ๆมาหน่อยนะครับ
พี่เขาฝากบอกมาได้ไหมครับบอกอย่างนี้นะ
ได้ครับได้ไหม
คุยกันหน่อยดิคุยกันหน่อยดิ
คุยมันหน่อย
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนเลยนะว่าตรงเนี้ยอร่อย
อร่อยมากนะครับ
นะ แต่
เรา
ขนาดนี้เรา
ตกปลาเชิงอนุรักษ์นะไซส์ไม่ถึงโลเราไม่เอานะครับคอนเซปต์เราชัดเจน
คือเรามิต้าไงเรามิต้าเล็กๆไม่
นะครับ นี่นะครับ ลูกสวายนะครับปล่อยนะครับปล่อยเพราะว่าเราจะให้มันโตแล้วเราค่อยมาเอาเบ็ดเราใหม่เนาะ
แม่
เชิญนะครับเย
ไป้แล้วครับโอ้โห นาทีกากา
<laughs> เพิ่งหย่อน
แน่นอนจริงเลย นาทีกากา ลูกหวายมาแล้วอ่ะ
ของแท้ครับ คลิปนี้เราถ่ายยาวๆนะไม่มีตัดต่อด้วย
ตัวเมื่อกี้เนี่ยนะมันแค้นมากนะพี่มันจะไปบอกพ่อมัน
<laughs> แล้วมันก็จะมาใหม่
เดี๋ยวพ่อมันจะมา คันที่จะหักด้วยผมดูอาการแล้วเพราะเด็กตัวที่มาจะมา8-9 โล
ใช่
ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอดูกัน
ร้อยครับร้อย
นี่ครับผมบอกแล้วว่าสูตรนี้ปลากินเร็วมันอยู่ที่เราจะเจ้าพญาเราจะตกอะไรนะครับ
นะครับ ปลามีเยอะครับมาขึ้นได้ไหมครับ
เอาขึ้นได้ไหมจะได้กันไหมแค่นั้นเองนะครับ
เหยื่ออะไรของคุณน่ะคุณเอามากัน
<laughs> เห็นบอกไม่มีปลาปลาไม่เข้ากันก็อ่ะลองดู
อันเดิมเลยนะกระปุกเดิมนะกระปุกนี้นะกระปุกนี้นะเตยลาดหนัง
นะ โอเคนะครับเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมเลยฉีด
ฉีดไงอ่ะไม่อั้นใช่ไหมฉีดแบบนี้ไม่อั้นเลยนะ
อันนี้เย็นแล้วฉีดไม่อั้น <laughs> ถ้าเกิดกลางวันจะประหยัดหน่อยเปลือง
ออก ยก มาเลยครับมาครับมาครับ
นะครับดูนะครับเลยแล้วหนัง
คันที่สี่นะคันที่สี่นะบอมนาทีกากาก็งานเข้าแล้ว
จริงนะครับ
เหนื่อยไหมครับเวลามันเข้าเยอะๆเลยแบบเกิดมัน
เหนื่อยครับ ก็ได้พี่ตากล้องเนี่ยครับช่วยเก็บ
เหนื่อยนะถามตากล้องไหมว่าตากล้อง ยังไง
โอ้โหเก็บปลาไม่ทันนะครับเวลาปลาเข้าดี
นะครับอย่างนี้นะดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ทุกคนเขางงหมดแล้วครับด้านนู้นทำไมเอ๊ะกลุ่มนี้ตกปลาแล้วปล่อยตลอดเลย
ไปครับ มา เอาละครับบอมครับสี่ซ้ำครับบอมสี่ซ้ำไปแล้ว
ผมครับ
มันจะไปตามพ่อมันมาแล้วนะ
จะไปตามพ่อมันครับรอดู
แม่มันด้วยนะ
เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้
อาด้วยลุงเลิงมาหมดเลย
ลุงเลิงหรือไม่งั้นก็พากันหนีหมด <laughs> มีสองตัวเลือก นี่ครับเมือกปลาสวายของแท้ครับเต็มเลยนี่ โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปนั่งจิบน้ำปานะแล้วครับ โอ้ได้เวลา
อ๋อ รู้สึกบาป
โอเคนะครับเดี๋ยวดูกัน
5ครับราม5เท่านั้น
ราม5เท่านั้นครับถึงจะเห็น ตัวมีอยู่ที่จะได้ปลาหรือเปล่าแต่ตอหายหมดเลย
พูดมาเฉยเลยนะ ตัวเล็กน่ารักเนี่ย
พุกลุกด้วยอ้วนเลย แต่ไซส์มันเล็กไปหน่อย
ก็จะมี กล้องสองพระอันหนึ่ง
อันนั้นเรื่องใหญ่สองพระ
สองพระ เดี๋ยวตอนนี้อีกใบจะมี
พี่นุ่มมาดิ
ดีครับเฮ้ย
กินบ้างไหมตัวกินไหม
โอ้โหเต็มตะข้องเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
บานเลย
ปลาอะไร
เน้นตะโกกตอนนี้ปลาเกอย่างเดียว
ตะโกก
ไม่ได้ปรากฏบ้างเหรอ
ปรากฏต้องเอาไส้เดือน
ปลา
<laughs> ไม่ได้เอาไส้เดือนมา
โอ้
ไม่ไอ้เส้นเดือนมันจ้างเหยื่ออยู่แล้วไง
โหแล้วบอกเต็มเลยตัว เล็กๆ
ตัวใหญ่ๆยังไม่มา
ต้องรอรอบ
อ๋อปลาสังได้สังอาวาสด้วยเหรอ
สังฆวาส
กดไอ้นั่นมันปลาโชยังไงก็ได้
มันตัวไม่ค่อยใหญ่เลย
ไอ้ตัวน้ำอยู่น้ำมันลงอย่างเดียว
นี่เป็นเล่นสองประเด็นมันก็ดีอยู่
ตอนนี้มันเด็กนิดนึง นี่มันทำอะไรเองเนี่ย
ผมก็เดินดูปลาดิ
ไอ้ดูแล้วมันฮามันจะติดตลาดเหมือนพวกไอ้วีอาโซอ่ะลูกแม่งดูวีอาโซอ๋อวีอาโซมันฮานี่ว่า เล่นฮาเพื่อนก็มี
อ้าว สวายอีกแล้ว ลูกสวายนะครับตัวที่สองกล้องเป็นไงก็ไม่รู้ อ๋อยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่ นี่นะครับสวายตัวที่อีกแล้วนะครับก็ หัวเชื้อสักโพเพนะครับก็ลูกมันอีกแล้วนะครับเราก็ปล่อยให้มันเจริญพันธุ์
นะครับ เตยล่าหนัง อันนี้หลานนี่
ด้านหนัง ลูกอันนี้น่าจะรุ่นหลานเมื่อกี้ไปบอกหลานมากิน
หลาน
นะครับ
พ่อยังไม่ตื่น
พ่อยังไม่ตื่นนะครับกดเบาๆนะนี่ถนอมมานะครับ
ปล่อยครับ
ครับปล่อยครับเราสายธรรมชาตินะครับตกอนุรักษ์
เรา อุ้ย นั่นแหละเขาเรียกว่าเป็นพวก
กัน
มักง่ายอะนะมักง่ายมัก
ปล่อยน้ำมันลงแม่น้ำไม่ควรนะครับไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ควรปล่อยน้ำมันลงนะ
เออ ที่บ้านคงไม่มีทีวีไอ้คนที่ปล่อยอ่ะ
ใช่ทำไมครับถึงไม่มีทีวีเพราะว่า
มันจน
จน
มันก็ น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรเทลงแม่น้ำอ่ะก็นึกภาพแล้วกันนะว่าถ้า มันเสียหายหลายอย่างนะเอาเรื่องเราดีกว่านะเรื่องเรานี่
นะครับ นี่นะครับนี่นะครับวิธีการร้อยนะครับโดนทุกไม้นะครับสวาย
ยังไง ยังไงยังไง
นะครับ
ยังไงนี่
บีบตูด
ตึง
ตกสวายเจ้าพระยานะเดี๋ยว
ตึง น้ำแรงทำไง
น้ำแรงเราต้องบีบครับ
ปาบก็ให้
บีบให้แน่นๆครับ
บีบเลยครับ
ครับผมนี่
แล้วก็กินเองเลย
กินเองเลย <laughs> แล้วขาดไม่ได้ครับนี่ครับโอ้เจอ
นี่ครับนี่ครับ
นะครับ
อันนี้คืออะไร
หัวเชื้ออะไรนะเตยล่าหนังนะครับเตยล่าหนัง
สักโพเพ
ฟุ้งฟิ้งกันไป
เต็มที่นะเพราะว่าเขาทำเองขายเองฮะ
ทำเองขายเอง
ถ้าลูกค้าก็คงจะปิ๊ดสองที
ยังหาขวดไม่ได้
เอ้ยไม่ได้สิ ของดีนะ
ของดีครับ
ทีเดียวก็ติด
ทีเดียวก็ติดครับ
เนี่ย แน่นๆฉ่ำๆ5 โมงกาครับเปลี่ยน step แล้วครับ เพราะว่าเก็บ ไปไหนครับเก็บไปไหน
เกล็ดนิ่งครับโดนน้ำมันครับ โดนน้ำมันเรือนะครับก็น้ำมันคนรวยเดี๋ยวปตท.มาขุดด้วยนะครับ
ตอนน้ำมันผุดกลางแม่น้ำแล้วนะเดี๋ยว
โอ้ยน้ำมันขึ้นเต็มเลย เหลือแต่ปลาหนังละ
ครับเดี๋ยวจะ หนังล้วนหนังล้วน
เดี๋ยวรอดูแล้วกันปลาหนังจะหมานไหม
เพราะ ช่วงเวลาของพี่เขาอยู่แล้วนะสักโพเพ จริงๆแล้วพี่ก็มาตอน5 โมงเย็นดีกว่า
เวลาอื่นไม่ได้ เวลาอื่นเมา เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นหนังล้วนแล้วครับรอบนี้
เต็มที่นะ speed
ทำไมถึงเปลี่ยนเป็นหนังล้วนครับเมื่อกี้เพราะว่า เราเห็นสวายขึ้นนะครับ
ขึ้นนะ หลังเทามาเลย
ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นมาละ
เพราะว่า ลูกกับหลานไปฟ้องแล้วว่า
ไปฟ้องปู่นะ
ฟ้องพ่อฟ้องปู่ลุงมาแล้ว
นั่นไงครับ นั่นนี่ครับ
มีอะไรครับ
นี่คือปลานะครับอย่างนี้กินอย่างนี้เขาเรียกว่าปลานะครับ
มีอะไร ปลาอะไรครับ
ไม่แน่ใจครับตอนนี้ เอาอันนี้ก็ดิ่งออกก่อน
มันไม่กระดิ่งออโต้ครับอันนี้
ไม่ครับกระดิ่งออโต้
ออโต้มือ
อ๋อนะครับ ไม่ปลาก็สวะแล้วครับงานนี้ เอา
มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้น เรานิเวศเปิดนะ
อ๋อมีปลาครับมีปลาครับมีตัวครับ มาแล้วครับ มาอีกตัวแล้วสวายนะครับ
ไหน ชมหน่อยครับชมหน่อยชมหน่อยโอ้ยนี่
สวายมาอีกตัวแล้วครับโอ้ย
อะไรนี่อะไร
นี่สวายนะครับมินิ
มินิแล้วเมื่อไหร่มันจะไปตาม
เมื่อไหร่ปู่มันจะมาอิ่มแล้วนะครับรู้สึกว่าจะป่องมาก
<laughs> แล้วไหนลองดูปากเนี่ยตัวเดิมมั้ยเนี่ยตัวเดิม
นี่ ไม่ อ๋อไม่ใช่ครับนี่ตัวใหม่นะครับ
อ๋อ
ดูอีกทีนะครับดูอีกทีนะฮะเราได้กันจริงนะฮะเราไม่ได้โกหกเลย นี่ไซส์นี้ได้เยอะมากนะครับ
นี่ ใช่เพราะว่าพี่ศักดิ์โพเพไม่ใช่พี่ศักดิ์สมรักใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับพี่ศักดิ์โพเพครับนี่คือสวายนะครับลูกสวายนะครับเราก็เหมือนเดิมครับถ้าเกิดลูกสวายเรา
<laughs> นะฮะอ๋อ ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ
ให้มันไปฟ้องพ่อมันใช่ไหม
ไปฟ้องพ่อมันก่อนนะฮะเราจะเอาตัวใหญ่
ไปแล้วครับป๋อม โอ้
ได้ป่ะพี่
น้ำมันแรงลมแรง
ใช่ทั้งน้ำทั้งลมเลย
กุ้ งไม่จับหรอกถ้าน้ำแรงลมแรงมันก็จับแบบเนี้ย
ครับ
อ๋อนี่ตกกุ้งใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อหากุ้งอย่างเดียวเลย กุ้งผมว่าตั้งหน้าหนาวนะ
หน้านี้แหละ
นั่นนี้ก็มาเหรอ
มาครับ
ก็แต่ว่าเมื่อที่แล้วเนี่ยนะ เขา ช้อนกันเลย
น้ำเสีย
อ่ะ
ถ้าฝนตกเงี้ยเดี๋ยวถ้าตกหนักๆแล้ว
<laughs>
คืนนี้
น้ำดันหน่อยเดียวนะ
น้ำดันขึ้นมาสัตว์เตรียมตักได้เลย
เรียบร้อยเลยเตรียมตักเลยนะ
เตรียมตัก
สวิงเลยนะไม่ต้องเอาเบ็ดมานะ
ไม่ต้องเอาสวิง
เบ็ดไม่ต้องเลย
ครับ
สูตรใหม่
ได้สูตรใหม่แล้วครับ
สูตรใหม่
อย่าไปแบกเบ็ดเลย
สูตรใหม่
เมื่อย
รอฝนตกน้ำดันก่อยกุ้งลอยไม่ต้องตกครับไม่ต้องตก
ได้ปลา ไอ้ได้กุ้ง
ช้อนเอาเลยครับช้อนเอาเลยโอ้เอากันอย่างนั้นเลยนะ
เอากันอย่างนั้นแล้วครับ